สวัสดีครับ โอเค ครับ วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ 1 พฤศจิกายน ครับ แล้วก็ตอนนี้อะไรนะ ตี 5 18 นาที ก็คือ 5 โมงเช้าเกือบจะ 5 โมงครึ่งครับ แล้วผมอยู่กรุงเทพ คือผมนั่งรถบัสจากภูเก็ตเมื่อวาน เพราะว่าไม่รู้เป็นทำไม แต่ว่าค่าตั๋วบินมันแพงมากวันศุกร์นี้ครับ ก็เลยนั่งรถบัสดีกว่าครับ แล้วตอนนี้ผมอยู่กรุงเทพใช่ไหม เพราะว่าวันที่ 3 นี้คือหลักสูตร Intensive Thai ใช่ไหมครับ ที่จุฬาจะเริ่มครับ เราจะเริ่มเรียนวันจันทร์นี้ คือที่ผ่านมาตั้งแต่วิดีโอที่แล้ว ผมกับภรรยามาที่กรุงเทพใช่ไหมมาหาห้องเช่า แล้วนี่คือห้องที่ผมจะอยู่อีก 2 เดือนนี้ นี่คือเตียง แล้วผมก็เพิ่งซื้อโต๊ะ นี่คือโต๊ะเรียน แล้วก็นี่คือเก้าอี้ครับ เพราะว่าไม่ได้มีโต๊ะแบบโต๊ะเรียนครับ นี่คือห้องพักครับ แล้วก็ข้างนอกจะมีไฟอยู่ไหนอะข้างนอก ไม่รู้ว่าจะมองเห็นได้ไหมข้างนอกมีแบบนี้มันนี้เพื่อตากผ้าอะไรอย่างนี้ แล้วก็ห้องน้ำมันก็ได้อยู่นะ โอ้โห ตอนที่ผมกับแฟนมาหาห้อง เราหาห้องประมาณ 3-4 วันอะตอนแรกเราไปหาห้องที่แถวจุฬา แต่ว่าทุกที่เขาบอกว่าห้องเต็ม ไม่รู้ว่าห้องเต็มจริงๆ หรือว่าเขาไม่รับฝรั่ง เขาน่าจะไม่รับต่างชาติมากกว่า บางห้องก็จะพูดตรงๆเลยว่า เออ เราไม่รับต่างชาตินะ แต่ส่วนมากห้องจะบอกว่าเต็มครับ ก็เลยตอนนี้ก็อยู่แถวหมอชิตนะ ซึ่งตอนเดินทางประมาณ 1 ชั่วโมงกว่าจะถึง มหาลัยจุฬา แต่ว่า ราคานี้ดี จ่ายเดือนละ 6,500 ครับ ไม่รวมค่าน้ำค่าไฟ แต่ว่าผมถือว่ายังดีอยู่ยังได้อยู่ครับ เพราะว่าแถวจุฬาโอ้โห มัน10,000แบบ up เลยขึ้นเลย ประมาณ12,000 13,000เริ่มต้น ครับ ก็เลยใช่อีก2วันเราจะเริ่มเรียนที่จุฬา ผมตื่นเต้นมาก ผมคิดว่าหลักสูตรนี้มันจะยากยากหน่อยนะ มันจะแบบท้าทายตัวเองจริงๆ ครับ ก็เดี๋ยวผมจะจัดโต๊ะแล้วก็จัดเก้าอี้นะ แล้วก็เราจะดูว่ามันดูยังไง ไป โอเค นี่คือโต๊ะกับเก้าอี้ เออ มันใช้ได้เนาะ นึกว่าโต๊ะมันสีขาวมันออกมาแบบสีม่วงม่วง แต่มันก็ ใช้ได้นะ ห้องมันเละเลย แต่ นี่คือตู้เสื้อผ้า มันก็ ใหญ่ เดือนละ6,500นะผมคิดว่ามันถูกนะ กี่โมงแล้วนี่ 6:45แล้ว โอเค ในอีก2วันนี้ผมน่าจะต้องซื้อของ แบบซื้อของเล็กๆนะ แล้วก็น่าจะซื้อ ตู้เย็นแบบตู้เย็นเล็กๆ เพื่อที่จะมีได้มีในห้องอ่ะ แล้วก็อะไรนะ จริงๆแค่นั้นนะ แค่อยากจะบอกว่ามีห้องแล้ว แล้วก็อยู่กรุงเทพแล้ว แล้วเดี๋ยววันนี้หรือว่าพรุ่งนี้ไม่รู้ ผมอาจจะไป ที่จุฬาก่อนแบบว่าไปดูว่าผมจะเรียนห้องไหนชั้นไหนอะไรอย่างนี้ครับ แล้วก็น่าจะพาทุกคนไปเห็นจุฬาบ้างนะ โอเค สวัสดีครับ